นี่ครับไซส์นี้ สวยๆอ้วนๆเลย เสียงใบลั่นๆนะครับโอ้ไซส์สวยนะครับนี่ครับไซส์สวยๆอ้วนๆเลย ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีนานาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมนะสมหมายแตก เช้าวันนี้มีเวลาถึง 11 โมงนะครับเราก็จะไปลุยกัน เดี๋ยวว่าจะไปซ้ำหมายที่มีชะโดนะครับ แต่กว่าจะไปถึงก็จอดตรงนู้นตรงนี้ก่อนไปถึงก็สายทุกที เหยื่อก็จะใช้เป็นกบยางค่ายโคราชานะครับหลักๆก็จะเป็นเจ้า S3 เนี่ยนะครับ อุปกรณ์นะครับก็เป็นเซตเดิม นี่ครับเซตนี้ คันเป็นคันบิวนะครับเวท 87 ยาว 6 ฟุต 5 นะครับรอก ไดว่าอัลฟา CTSV รอบ 7.2 สาย PE2 วัยรุ่นตีปลานะครับ ช็อค 40 ปอนด์ของฟิชชิง แล้วก็จิบล็อกสแนปเบอร์ 1 นะครับ ผมใช้ เบอร์ 1 ไม่เคยใช้เบอร์อื่นเลยนะครับ โอเคปะ ไปลุยกัน โอ้กัดเหยื่อมาจากข้างหน้า โอ้ เสียหมดแล้ว โอ้ไซส์สวยนะครับนี่ ครับไซส์สวยๆล้วนๆเลย กัดเป็นเจ้า S3 สีเทานะครับเต็มๆเลย ส่งสายกำลังวิ่งก็ งัดสวนนะครับ น่าจะเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละ รอบแรกก็คือกัดเหยื่อ จากข้างหน้าไปนะครับมันก็เลย ทำให้เหยื่อมันกระเด้งขึ้น รอบนี้พุ่งใส่ ตบเต็มๆเลยเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวลุยต่อครับ S3 นี่ ไปพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถ อุ้ยรถเยอะมาก น่าจะเห็นอยู่เนาะตามมาดูดใกล้ๆเลยครับ ดอกหญ้าก็เยอะ นี่ไซส์ก็ ไม่ค่อยโตมากแต่ก็ ไม่ถึงกับเล็กนะครับ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตันสีส้มนะครับเต็มคำไปเลย แนวเนี้ยสวยมาก รถเยอะมากครับโอเคเดี๋ยวลุยต่อ ไวตันมันทุกหมายสื่อรถมาดูครับน่าโดนมากเลยแล้วเลาะผักเน่าๆ
โลกสดใสเลยค่ะ อ่ะ โฟม โอ้ โอ้ยปลาเก่าก็เป้วเลยชมว่าโจม
ตีเลย
นะ
อะไรนะ
นั่ง
มันที่แรกมันอยู่ตรงนู้นแหละแม่มันเบียดขึ้นมามันก็ออกแล้วกระเดิดราว ถ้าเบียดท่าทาง ก่อน
นั่งหน้าขาวอยู่ในบ้านแต่ไม่มีตังค์ใช้ก็ทุกข์นะ
ใช้ท่าเดียวได้
ใช้ท่าเดียวทีนี้ท่า
แสดงว่ามึงให้กระแตขนมแต่ก็ต้องมีของใหม่
ดูในร่องไม่พอจะขอดูดหวาน
ถ้าจะดูด
อยู่ก็ตอนตีสี่
วันนั้นน่ะ เอาท่อสั้นไปต่อ ร่องมา
โอ้ยหลุด
ไม่อยากจะลุกจากที่นอนเลย มันอืดออดอืดออด
แดดส่อง ดักกินลูกปลาอยู่รอบตลิ่งนะ ตบเลย ไซส์สวยๆอ้วนๆเลยนะครับตัวนี้ นี่ จะเพิ่งดิ้นลูกนั่นไงนั่นไง เต็มเลย นี่ครับไซส์นี้ สวยๆอ้วนๆเลย เสียงใบลั่นๆนะครับ กัดเป็นเจ้า S3 สีเทานะครับตัวนี้ นี่ แล้วเลาะข้างตลิ่งนะครับ แล้ว น่าโดนชะโดมากแต่น้ำมันก็น้อยเลยครับ น้ำลงเยอะช่วงนี้ ก็เหมาะแก่การตกปลาช่อนนะครับ ชะโดก็ อาจจะมีห่างๆเพราะว่า บางทีน้ำน้อยเกินเขาก็ไม่ค่อยอยู่นะครับ โอเครู้เรื่องเดี๋ยวเราลุยกันต่อ S3 ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อหลด พอดีเลย ตัวนี้ ไซส์ป๊อกๆแต่สาหัสนะครับปล่อยไม่ได้ด้วยเลย ตาทะลุเลย กัดเป็นเจ้า S3 นะครับสีเขียว บอดี้ย่นหมดเลย เราล็อกข้างตลิ่ง ส่งตั้งนานนึกว่าจะคายไม่คายนะครับโอเคเดี๋ยวลุยต่อ S3 ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถ ยัดเข้าไปหน่อยครับ โอ้ไม้นี้น่าสนมาก บอกแล้วมันน่าโดนนะครับ แล้วก็ ตีได้เนียนด้วยเมื่อกี้ คือขึ้นตะลิ่งลากลงเลย ไซส์ก็พอได้ครับ จะดิ้นนะเนี่ย เพิ่งดิ้นลูก นี่ครับไซส์ก็พอได้นะครับ กัดเป็นเจ้า S3 สีเหลือง ก็ มันมีแหนแล้วก็มันเป็นร่มนะครับ ใต้ พุ่มไม้ในปลาช่อนชอบเข้าไปหลบนะครับ เวลามีแดดมีอะไรเขาจะชอบเข้าไปหลบในร่มแล้วตรงนั้นมันมีแหนสวยมาก แล้วก็ตีได้เนียนด้วยครับ ตีขึ้นตลิ่งลากลงก็ กัดเลย กัดไม่ได้รุนแรงหรอกครับ เหมือนดูด แล้วก็มันมีไม้ด้วยเมื่อกี้ เอาตัวได้นะครับ โอเค เดาหมายถูกก็มีโอกาสได้ตัวสูงนะครับ เราต้องส่งเหยื่อไปหาปลาด้วย เดี๋ยวลุยต่อ S3 ใบพัดแยกแตกยับทุกหมายสื่อโหลด โอ้ยดันน้ำมาขนาดนี้ยังไม่เอา โธ่ โอ้หลุดจนได้ โอ้ย ก็โอเคครับได้เวลากลับแล้ว 11 โมงแล้ว กำลังก็ยังได้สนุกเหมือนเดิมนะครับ ผลงานเจ้า S3 เหยื่อจากค่ายโครชาผมก็มั่วไปเรื่อย ตีก็เดาๆว่าตรงไหนน่ามีตัวก็ลองจอดตีดูนะครับก็ได้สนุก ยังได้ตึงมืออยู่นะครับไม่พลาดเจ้า S3 เสียงใบลั่นๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับส่วนทริปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกลับก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ